ติวอังกฤษพิชิตคะแนนสอบ สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับ teacher อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม วันนี้เราจะมาเตรียมตัวติวข้อสอบใน Part หนึ่ง เกี่ยวกับเรื่อง vocabulary กันค่ะ มาดูกันสิคะว่าเด็กๆ เนี่ยจำคำศัพท์เกี่ยวกับ feel และ sport ได้มากน้อยแค่ไหน เราไปดูกันเลยค่ะ ในบทที่ หนึ่ง มีคำศัพท์น่ารู้อยู่ด้วยกัน หก คำนั่นเองค่ะเด็กๆ เรามาเริ่มกันที่คำที่ หนึ่ง เลยนะคะ proud proud ภูมิใจ shy shy เขิน worry worry กังวล excited excited ตื่นเต้น ดีใจ bored bored เบื่อ sleepy sleepy ง่วงนอน ไหนใครจำได้ทั้ง หก คำแล้วบ้างเอ่ย ถ้าใครยังจำไม่ได้ เด็กๆ ลองกลับไปท่องเพื่อเตรียมตัวสอบกันนะคะ เราไปดูคำศัพท์อีก หก คำในบทที่ สอง กันเลยค่ะ ไปกันเลย basketball basketball volleyball volleyball badminton badminton football football baseball baseball tennis tennis เมื่อเราได้ทบทวนคำศัพท์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรามาลองติวข้อสอบในข้อที่ หนึ่ง นะคะ ในข้อที่ หนึ่ง เขาบอกว่า he feel dot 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 today ให้เด็กๆ เติมคำที่ถูกต้องใน choice A B C และ D ลงไปในช่องว่างค่ะ ซึ่งในข้อนี้ให้เด็กๆสังเกตจากรูปภาพว่า เขากำลังรู้สึกอะไรอยู่คะเด็กๆ เมื่อเด็กๆสังเกตเห็นรูปภาพแล้ว ให้เด็กๆมาเลือก choice ทั้ง สี่ แล้วเลือกข้อที่ถูกต้องที่สุดเติมลงไปในช่องว่างได้เลยค่ะ และในข้อนี้จึงตอบข้อ C cat ค่ะ sleepy นั่นเอง He feels sleepy today. Number two. Mick can play. มิกสามารถเล่นจุดๆๆ เด็กๆสังเกตรูปภาพค่ะว่า รูปภาพนั้นเป็นกีฬาชนิดใด และให้เด็กๆตัดตัวเลือกที่ไม่ถูกต้องออกทีละข้อ และเด็กๆก็จะเห็นคำตอบที่ถูกต้อง เหลือเพียงแค่หนึ่งข้อนั่นเองค่ะ ข้อนี้จึงตอบว่า basketball. Mick can play basketball. และข้อสุดท้ายในวันนี้ เด็กๆจะสังเกตเห็นได้ว่าคำถามแต่ละข้อจะแตกต่างกันไป แต่ให้เด็กๆสังเกตว่ารูปภาพนั้นเป็นรูปภาพกีฬาชนิดใด นี่คือเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ ที่เด็กๆสามารถใช้ในการสอบได้นะคะ ถ้าเด็กๆดูจากรูปภาพจะสามารถตอบได้เลยค่ะว่า เป็นกีฬาชนิดใด นั่นก็คือเทนนิสนั่นเองค่ะ เทนนิสอยู่ในข้อ B เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบว่า Nit and Nut can't play tennis. สุดท้ายนี้teacher ขอฝากให้เด็กๆ ลองไปทบทวนคำศัพท์ที่เด็กๆ ได้เรียนมาแล้วอย่างละเอียด และเด็กๆ จะทำข้อสอบได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ I wish you luck. ขอให้เด็กๆ โชคดีนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ Goodbye, see you again next time.